สวัสดีครับ เอา สำหรับคลิปนี้เขากะ มาดูรถนะครับผม พิมพ์นิยมนะครับ อีซูซุเดก้านะครับ สองหนึ่งศูนย์ เอาเช็คระบบนะครับ เอาลองพับกระจกบ้างกันนะ แน่นะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้ได้ปะ แวบเอา ผลนะครับผม โอ้ลูกพี่ไงพามาสื่อนะครับ นะ <laughs> เดี๋ยว ไปฮอดบ้านนะครับเดี๋ยวไปฮอดบ้านเดี๋ยวไทย รายละเอียดให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้เกินเกินก่อนนะครับผม เสียงเครื่องนิ่มนะครับ รถกระจอดโดนแล้ว อาจสิมีเก็บงานบางบางส่วนนะครับ ว่าเป็นหยังสื่อตามสภาพนะครับผม เอามึงภายในเจ็กน้อย ได้ล่ะ ฟังนี่ก็ได้อยู่นะครับผม จกไฟฟ้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับหลังจากที่เราไปเบิ้งรถนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ กำลังเดินทางกลับนะครับ พอดีแวะเล่นกับทีมงานอยู่จตุรัสชัยภูมินะครับก็ เดินทางมาฮอด นาจีตัวเมืองนะครับเส้นรอบเมืองชัยภูมิ นะครับสำหรับรถคันนี้ก็โอ้มอนนะครับขับดีนะครับ แต่ก็สิมีหม่องเก็บงาน อยู่หลายหม่องอยู่นะครับสำหรับรถคันนี้ ราคาก็สิยังทันได้เปิดนะครับสำหรับคันนี้ภายในก็ถือว่าโอเคอยู่ แอร์บ่เย็นนะครับแอร์บ่เย็นเลย นะครับ นี่ก็หม่องหนึงที่สิต้องเก็บงานนะครับ หน้าปัดเลื่อนไม้กะ เกวัดรอบใส่ได้นะครับเกคมฮ้อนใส่ได้ เกน้ำมันใส่ได้นะครับ เกคมเร็วบ่ขึ้นนะครับ สำหรับหน้าปัดเลื่อนไม้นะครับ แล้วก็สิมีส่วนของแหนบสิมีแหนบหักอยู่นะครับ นี่ก็ต้องแก้ไข อีกนะครับ สำหรับ รถคันนี้นะครับแต่เครื่องดีนะครับผมเครื่องดีคันซี่ดีนะครับผม สภาพกะ บ่ถือว่างามบ่ถือว่าขี้ไร่นะครับ แต่ว่าถ้าเก็บงานแล้วนี่ สวยแน่นอนนะครับรถ ตัวนี้นะครับรถหัวนี่ เป็นตัวหายากนะครับพิมพ์นิยมนะครับตัวเงา เจ็ดเมตรยี่สิบเลยนะครับคันนี้ <laughs> เดินทางออกมากับประมาณ สี่สิบห้าสิบโลได้แล้วนะครับนี่ เครื่องนิ่มเลยนะครับเครื่อง เครื่องถือว่าผ่านนะครับ ความร้อนก็ ปกตินะครับผม เห็นไหมครับความร้อน วัดรอบขึ้นนะครับบ่ขึ้นแต่ไม่นะครับ นี่ ภายในก็ประมาณนี้นะครับผม บ่ค่อยเห็นหุงมันได้นะครับ เอาไปหอดบ้านตั้งเบิ่งกันไหมนะครับผมส่วนราคายังทันได้เปิดนะครับรอเก็บงานก่อนนะครับคันนี้ สภาพนี้นะครับผม เอาอย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ